เขาปล่อยเขาไป
แล้วเขาเชื่อเราบ้างไหมในฐานะที่เราเป็นลูกสาวคนเดียวไข่ในหินมีหนุ่มๆห้อมล้อมอยู่ก็คือพี่น้องพ่อเนี่ย
ไม่รู้ว่าเชื่อไหมต้องถามคุณพ่อเองค่ะพ่อเชื่อแล้วไหม
คือผมจะไปเชื่อเขาได้ยังไงเขาเป็นลูกผมเขาต้องเชื่อผมสิแล้วผมจะไปเชื่อเขาได้ยังไงไอ้คืออย่างนี้เวลาผมไปทำงานเขาเตือนผมโอ้พ่ออย่างเงี้ยนะมันอันตรายหรือเปล่า
เออ
บอกเองรู้ไหมว่าในชีวิตนี้นะพ่อยังไม่เคยกลัวใครเลยกลัวอยู่คนเดียวเขาก็ไม่อยู่แล้วกลัวแม่ผมแม่ผมก็เสียไป10 ปีแล้ว
อ๋อ
ทำไมบอกว่าผมจะไปกลัวใครทำไมเราไม่ต้องกลัวใครเพราะเรายืนบนความถูกต้องถ้าวันไหนพ่อตายนะเองไปส่งพ่อที่ศิริราช แค่นั้นเองเองไม่ต้องไปจัดงานให้พ่อเพราะว่าเสียเวลา ไปส่งให้พ่อผมมอบร่างกายจะให้ศิริราช
อ๋อกำลังจะถามว่าทำไมถึงตายแล้วไปส่งศิริราชอ๋อบริจาคร่างกาย
ศิริราชนะ พ่ออยากจะเป็นอาจารย์ใหญ่เองคิดถึงพ่อเองก็ไปดูได้กระดูกพ่อแขวนอยู่เขาเขียนข้างล่างว่าชูวิทย์KamolDavis
เนอะ
แล้วเองไม่ห่วงทำไมเองไปจัดงานโอ้ยุ่งยากไปเลือกคนนั้นคนนี้ปวดหัวเองไม่ต้องวุ่นวายโทรเรียกพ่อเขามารับเสร็จเรียบร้อย สบายกว่าเยอะ
โอ
ผ้มบอกว่าทำอย่างนี้เองไม่ต้องห่วงหรอกพ่อก็ไปของพ่อเองไม่เดือดร้อนแล้ว ทำไมพ่อไปเล่นการเมืองเงินหมดมันก็ไม่ได้หมดเขาเยอะเพราะว่าพ่อจัดการแบ่งเรียบร้อยผมเป็นนักบัญชีธรรมศาสตร์ผมก็ต้องแบ่งเครดิตเดบิตเหลือให้ลูกเท่าไหร่ลูกต้องใช้ยังไง
เนอะ เออ
เราไปเล่นการเมืองเล่นแค่ไหนผมบอกแค่นี้พอละพอละเพราะครั้งที่แล้วหมดไป10 ล้าน หมดไป10 ล้าน
ใครเป็นคนพูดในนี้บอกว่าพ่อไปเล่นการเมืองทำไม10 ล้านเอาไปซื้อรถดีกว่าใครพูดต้อง <laughs> ถามโง่ๆทำไมจะไม่รู้ว่าคนไหนที่ชอบรถต้นอีกแล้ว
ครับ
ต้องเร็ว
อ๋อก็ คือมันไม่
ทำเพื่อบ้านเพื่อเมือง
พูดเล่นครับคือเป็นพูดเล่นแซวเล่นนะครับ
เอาพูดเล่นเอาพูดเล่น อ๋อ
เล่นทำไมซื้อรถดีกว่า
คือความที่เขาเป็นเด็กไงก็ต้องตั้งคำถามโอ้พ่อเนี่ยหมดไปเยอะเนี่ยพ่อได้อะไร
เป็นแซวเล่น
ใช่ไหมพ่อทำอย่างนี้เนี่ยแล้วพ่อเนี่ย โอ้โห แล้วลูกๆยังขี่แจ๊สอยู่เลย ใช่ไหมพ่อไม่เอาเงินด้านเนี่ยถ้าหน่อยแล้วไปซื้อรถเหรอถ้า 3-4 ล้านบอกไอ้ต้น
อืม
คิดแล้วมันผิดมันไม่เหมือนกันใช่ไหมสมมุติว่าเราเนี่ยเราทำงานเพื่อจับจ่ายเพื่อให้ประชาชนแล้วต้นเนี่ยเอาไปจับจ่ายใช้กับรถรถเนี่ยมันใช้กับคนคนเดียว ถูกไหมคนคนเดียวเท่านั้นเองก็อย่างเก่งก็มีแฟนอีกคนนึงเพราะไอ้รถกันแม่ยายชอบนักนั่งสองคนไง
รถสปอร์ตรถสปอร์ต
ใช่ไหม รถทางกันแม่ยายเนี่ยเองชอบนักแล้วนั่งสองคนพ่อจะเข้าไปก็นั่งยังไม่ได้เลยเองจะเอาสองคนนั่งแล้วก็ทำไมล่ะแล้วพ่อไปทำเนี่ยเอ้ยได้เยอะทำไมประชาชนเขาก็ได้รู้จักวันหนึ่งเขาไม่เลือกเราไม่เป็นไรคนไหนไม่เลือกผมผมบอกไม่เป็นไรผมเที่ยวหน้าเลือกผมโอเคไหมโอเค
รถกันแม่ยาย
เนี่ยแล้วเราก็บอกว่าวันนี้พ่อประสบความสำเร็จ พ่อก็จะไปทำงานเองไม่ต้องห่วงพ่อเองไปเรียนหนังสือของเองไป
อืมอืม
ตอนนี้ก็โอเคแล้วเรื่องที่ไปห่วง พ่อต้องไปลงพื้นที่เที่ยวนี้ต้องไกลหน่อยนะเพราะพ่อต้องไปต่างจังหวัดด้วย เพราะคุณ
โอเคไหมตะ
ไว้ก่อนกลับบ้าน
เดี๋ยวบอกไว้ก่อน
<laughs> ล้อเล่นค่ะ
พ่อเจ้าชู้ไหมต้น
พ่อเขาชู้
พ่อเจ้าชู้ เจ้าชู้เหรอ
เวลาเจอเด็กตรงเด็กเสิร์ฟอะไรเงี้ยหนูจ๋าเอามือไปจับหนูจ๋า
จ๋า หนูจ๋า
ใช่เข้าใจผิด เราไปเรียกหนูเรียกอะไรเข้าใจไหมผมบางทีไปเดินงานไองานโชว์อะไรเงี้ยผมก็เห็นเขามีพริตตี้ใช่ไหมพริตตี้เขาเดินผมก็ต้องถามเขาหนูเหนื่อยไหม
เออ เออ
อย่างนี้มันไม่ได้อย่างนี้มันไม่ได้ว่าเป็นเจ้าชู้ผมจะเป็นเจ้าชู้ได้ยังไงถูกไหมสปอตไลท์ส่องผมอยู่
ห่วง ถูก
ผมก็ต้องไปถามเขาหนูเหนื่อยไหมผมก็ต้องห่วงไงเด็กเล็กเด็กโตผู้ใหญ่ผมก็ต้องถามผมไปผมไปเจอคนแก่ผมก็ต้องไปถามเขาบอกโอ้เป็นยังไงลุงเป็นยังไงป้า ผมเจอสาวๆแล้วผมไม่คุยได้ไงผมก็ต้องถามเขาว่าเหนื่อยไหมหนู อันนี้เขาไม่เข้าใจไง perspective ของเขาเนี่ยเขาเป็นวัยรุ่นไงเ
ส่วนใหญ่ สาว
เออ
ขาจะต้องมองอะไรที่มันเป็นแบบสวยงาม เจอผู้หญิงต้องจีบใช่ไหมแต่มันไม่ใช่เราเป็นนักการเมืองเราต้องทักทายคนได้ทุกระดับ
เออ อืม
เราต้องไม่รังเกียจเขาเราไม่ว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนบางทีคุณเจอไหมวันนั้นผมไปกินข้าวที่วัดบวร
อ่ะ
ไอ้นี่มันมาหาผมมันบอกมันชอบผมมากเลยแต่ผมเห็นหน้ามันผมจะตกใจมันสักเต็มหน้าเลย มันสักไปที่หน้าด้วยผมตกใจ
ผู้หญิงเหรอ
ผู้ชาย
เอาผู้ชายอ่ะ
แล้วมันเจอผมแล้วมันบอกว่าอยากจะถ่ายรูปกับผมบอกเอาดิเอาดิผมบอกว่าเฮ้ยไอ้ใครสักอย่างเงี้ยสักจากที่ไหนมันบอกว่าสักจากในคุกอ๋ออยู่แดนไหนพี่อยู่แดนหนึ่ง โอ้เลยใช่ คือต้องทุกระดับ
อืม
คือให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยไม่ได้รังเกียจเขา
เออ
อันนี้คือ เราต้องติดดินผมพยายามสอนเขาอย่างแล้วเขาก็ได้บางส่วนจากผมไปว่าต้องติดดินต้องไปอย่าไปดูถูกคน
อืม
แล้วก็พยายามใช้เงินใช้ทองเนี่ยนะเอาละมึงไม่มีของจริงมึงใช้ของปลอมไปเขาไม่รู้หรอกเขาไม่มาดูหรอกโอ้โหจากที่ไหนไม่มาแงะได้ดูหรอกใช้ไปเถอะ คือสิ่งต่างๆเหล่านี้เขาเป็นเด็กเกินกว่าที่บางทีเขาอยากได้ไง
อืม
แล้วก็พ่อแม่ต้องไปสรรหาให้ใช่ไหมผมก็ถือว่าเอาวิธีนี้สอนไปวันหนึ่งเขาก็เริ่มรู้แล้วว่า เขาเริ่มประหยัดแล้วเขาเริ่มรู้แล้วว่ามันแตกต่างกันยังไง แล้ววันหนึ่งเขามีเงินเยอะๆก็ไปตัดสินใจเอาเองใช่ไหม
อืมเมื่อนั้นเขาหาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาได้เองแล้ว
ครับ
ก็เชิญ
คือในสังคมทุกวันนี้สังคมวัยรุ่นเนี่ยก็จะคุยกันเรื่องรถ
อืม
ใช่ไหมคุยกันเรื่องผู้หญิงคุยกันว่าจะไปเที่ยวไหน
เนี่ย
ผมทำไมจะไม่รู้ผมบอกเขาบอกเฮ้ยต้นเองเข้าใจผิดหรือเปล่ากูไม่ใช่แก่แล้วเอ้ยไม่ใช่เด็กแล้วกลายเป็นแก่เลยนะเว้ย ไอ้ห่าโอ้ก็เป็นวัยรุ่นมาก่อนของพวกนี้โถผ่านมาแล้วทั้งนั้น
อืม ผ่านมาแล้ว7 คาบสมุทรเรารู้หมด
ใช่ใช่
ทุกขยับร่างกายของลูกนี่พ่อรู้หมด
เหมือนผมเนี่ย เหมือนคุณวิทยวัฒน์อย่างเงี้ยก็เหมือนกันเราต้องผ่านวัยหนุ่มมาแล้ว
อ่า ใช่
ไม่ใช่อยู่ๆอะไรจากเด็กชายมาเป็นนายเราก็ต้องมาเติบโตมา17 18 19 20ผ่านมาแล้วทั้งนั้นอยากไปเที่ยวไหนไป
อืม นี่คือความเป็นนักการเมืองแล้วก็เราเข้าไปนั่งอยู่ในบ้านของคุณชูวิทย์ได้เห็นภาพบางภาพหวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้นึกภาพออกว่าความเป็นพ่อเป็นยังไงมีใครอยากที่จะเจริญรอยตามคุณพ่อบ้างไหมเติมมีไหม
ครับ
ต่อมีไหมว่าอยากจะเป็นนักการเมืองแบบคุณพ่อใครบ้าง
ก็มี
เติมมี
ก็มีอยู่แล้ว
อยากเป็นนักการเมือง
ก็อยาก
จะเรียนโรงแรมทำไม
อ้าวก็คุณพ่อมีโรงแรมอ่ะ
ก็เผื่อไว้ก่อนนะ
ก็นั่นน่ะสิเราจะเป็นนักการเมืองเป็นนักการเมืองแล้วมันจะไปเรียนโรงแรมทำไมไปเรียนศาสตร์ไปเรียนนิติศาสตร์
The Davis ก็เป็น เดี๋ยวสิมันก็แล้วแต่จะที่ความต้องการของลูกในอย่างการเรียนหนังสืออีกอย่างหนึ่งแซวเล่นพ่อแซวเล่น
ใช่ไหม อ๋อแล้วเลย
เราสนใจการเมืองนะฮะเตย
ก็ชอบเปิดข่าวชอบดูอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเรื่องการเมือง
คุณพ่อมีอิทธิพลต่อเราไหมว่าเราจะต้องสนใจเรื่องการเมืองเพราะเรื่องบ้านเรื่องเมืองมันเกี่ยวกับชีวิตของทุกคนหมายถึงตัวเราด้วย
ใช่ ใช่ก็เกี่ยวนะ
มีอิทธิพล
ใช่
ต่อแล้วครับต่อสนใจไหมยังอาจจะยังเด็กอยู่15
อยากไปทำโรงแรมมากกว่า
อยากทำโรงแรมคุณพ่อก็ทำโรงแรม
อยากเป็นนักธุรกิจคนหนึ่ง
ก็ทำได้อยู่แล้ว นะ
อาจจะยังไม่ถึงเวลาด้วยมั้งคะเพราะว่าแบบตอนเด็กๆเนี่ยหาตังค์เป็นนักการเมืองอาจจะได้ตังค์น้อย น้อยหน่อย
ไม่โกงคุณชูวิทย์ถามตรงนี้นิดหนึ่งทำไมนักการเมืองทุกคนเนี่ยเวลาจะตอนนี้ที่เขาเลือกรัฐมนตรีกันอยู่ทำไมใครๆก็จะจองรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมครับ
ใช่
ก็เพราะว่าอย่างนี้ครับเพราะว่าพรรคการเมืองไม่
ไปจัดการเรื่องเรยานะ
ได้จากการเรื่องเลยาก็ต้องนั้น วันแรกที่เขานั่งนะคุณวิทยวัฒน์ผมเนี่ยนะพูดผิดนะฟ้าผ่าผมได้เลย
โอ้โห
อันนี้แน่นอนเลยทุกคนต้องเปิดอันนี้ดูแน่นอนแม่เดี๋ยวพ่อไปเป็นรัฐบาลดีกว่าเว้ย ได้เป็นรัฐมนตรีมีอำนาจมีบารมี